ก็ผมจะให้การบ้านแอดมินหญิงนะครับ ก็เนื่องจากแอดมินหญิงนะครับ ฝึกกับผมมาน่าจะหลายเดือนแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงว่านะครับ มกรากุมภามีนา เดี๋ยวก็ดูเลยนะน่าจะเกินประมาณสัก 5-6 เดือนแล้วนะครับ ก็แอดมินหญิงสามารถนะครับปลดล็อกท่าหลักท่า compound exercise ได้นะครับ ครบหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดันการ dip นี่ครับ แล้วก็ dip bar เดี่ยวนี่ครับยากแล้วก็ท่าก็คือการดึง pull up นะครับ ดึงข้อดึงข้อหงายมือ chin up แล้วก็การฝึกขาพวกแรงระเบิด explosive นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่า squat switching กระโดดสลับขา squat jump นะครับ เอาละครับ ผมจะให้การบ้านแอดมินหญิงนะครับ ก็คือให้แอดมินหญิงนะครับ ให้เขาไปดีไซน์นะครับ โปรแกรมไปออกแบบไปเขียนโปรแกรมให้ตัวเองนะครับ ตามที่เขาก็คือเขาเข้าใจนะครับเขาจะเขียนยังไงไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ แล้วก็คือตามเป้าหมายนะครับเขาจะประกาศให้เขาประกาศก็คือเป้าหมายเขาคืออะไร เช่น เป้าหมายเขาอยากปลดล็อกท่า toes to bar อ่ะแล้วก็ผมยกตัวอย่างนะครับดูว่าเป้าหมายแอดมินเขาอยากจะดึงข้อได้เยอะอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวให้เขาไปเขียนเป้าหมายเขาณปัจจุบันนะครับ แล้วก็ให้เขานะครับเขียนโปรแกรมมานะครับ ให้ผมดูนะครับ แล้วก็ให้เขาลองฝึกดูนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่าไอ้นี้มันได้ไม่ได้ยังไงก็คือเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ ก็เดี๋ยวให้เขาลองเขียนโปรแกรมดูนะครับ ติดตามดูนะครับว่าแอดมินเขาเขียนโปรแกรมเป็นยังไงนะครับ ก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ผมบอกเลย มันจะมีหลักการแนวทางของมันครับ เดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายนะครับ เดี๋ยวผมรอดูแอดมินเขาดีไซน์โปรแกรมของเขานะครับ แล้วก็ส่งมาให้ผมดูนะครับ